ขออนุญาต
ค่ะ
กับประเด็นเมื่อวานร้อนๆก่อนเรื่องแตงโมแล้วบอกว่านางงามบางท่านได้ยินเสียงกระซิบอะไรอย่างงี้หมอปลายมีมุมมอง
เมื่อวานที่แบบ
ค่ะ
เรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
คือจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ไปบอกมาว่าควรจะหยุดบ้าง
อืม
เนาะแล้วก็ควรที่จะระวังบ้างเพราะว่าการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยไม่ใช่การเสียชีวิตแบบปกติเพราะฉะนั้นในเรื่องของวิญญาณเอยอะไรต่ออะไรเอยเนี่ยมันค่อนข้างจะแรง นะคะแล้วก็การที่จะ ไปจำลองสถานการณ์เนี่ยคือสิ่งที่ ไปคิดไปเชื่อเลยว่าน้องที่ไปตรงนั้นน่ะคือใจเด็ดที่สุด แล้วก็กล้าที่สุดเพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่เขาเรียกว่าตัวตายตัวแทนเกิดขึ้นได้อันเนี้ยไปเชื่อเลยแล้วก็ที่ฟังคลิปอะได้ยินเสียง1 2 3เหมือนกันก็แอบใช่แหละ
อ๋อ
เออค่ะเออก็ขนลุกอยู่อะค่ะ
จ้ะ จริงๆเคยได้ไปดูสถานที่จริงที่แตงโมจมน้ำไหมคะ
ค่ะ เออเคยไปค่ะแล้วก็ ด้วยความรู้สึกนะไม่ happy เลยแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่ตรงนั้นหรือเปล่าแต่ที่รู้สึกอะคือพลังของพี่แตงโมคือค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็มีความแรง น่าจะมีเรื่องของการที่เคลื่อนไหว มีการย้ายจากตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้หลายๆส่วนหลายๆจุดอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ยังเชื่อในเสียงที่
อา
น้องนางงามได้ยินว่าเป็นเสียงจากไม่รู้เสียงอะไรสักอย่าง
แต่ว่ามีสื่อจริง
ไม่เชื่อเรื่องตัวตายตัวแทนเพราะฉะนั้นเรื่องของการมีสื่อมีเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้าง เชื่อ
จริงๆ ตอนนี้อย่างหมอปลายรู้สึกยังไงในเรื่องของ ประเด็นน้องแตงโมไหมคะเพราะว่าหลายคนพยายามหาความจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆควรจะหามาตั้งนานแล้วไหมคะไม่ควรจะเพิ่งมาหาเนาะมันนานเกินไปแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าคนในครอบครัวเขาบอกว่าให้หยุดเราก็พักเถอะยิ่งไปเค้นเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีเรื่องของการที่จะถูกฟ้องกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะปายก็ไม่กล้าพูดมากเนาะเดี๋ยวโดนไปด้วย <laughs> ค่ะ
อะหมอปลายค่ะขอเรื่องราวดีๆแล้วกันเนาะจะตรุษจีนแล้วนะคะมีวิธีอย่างไรอะไรบ้างเสริมเฮงปีนี้เลยค่ะแล้วบางคนชงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ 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 อา ชงด้วยนะคะก็ย้ำปีชงก่อนนะคะปีชงของปีมะเส็งปีนี้นะคะก็จะมีปีกุลนะคะปีกุลแล้วก็ปีมะเส็งค่ะแล้วก็มีปีขาลขอเพิ่มปีระกานะคะแล้วก็ปีวอกนะคะตรงนี้เนี่ยทำพิธีปีชงก็สามารถแก้ได้นะคะส่วนใครที่แบบว่าไม่ได้มาทางสายจีนนะคะวิธีแก้ง่ายๆเลยนะคะให้เอาของนะคะจัดเป็นสังฆทานนะคะทั้งหมด9ถังนะคะขอให้เน้นสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีเขียวอย่างเช่นซองขนมนะคะอาหารกระป๋องที่เป็นสีๆพวกนี้นะคะแล้วก็จัดเป็นสังฆทานตามปัจจัยของเราแล้วก็เอาไปถวายพระนะคะกรวดน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็เน้นในเรื่องของการสวดมนต์บทธรรมจักรนะคะบทนี้เนี่ยก็จะช่วยกันในเรื่องของคนที่เป็นช่วงดวงชงได้ดวงตกได้ค่ะส่วนใครที่อยากให้ดวงดียิ่งๆขึ้นไปก็ยังแนะนำอยู่นะคะปีนี้ต้องสวดยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกกับบทกรณียเมตตาสูตรค่ะ
ค่ะอย่างงี้สมมุติว่าถ้าใครแบบชงหนักๆก็คือสามารถทำตามมันต้องทำก่อนตรุษจีนหรือว่าทำหลังตรุษจีนคะหมอปลาย
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆอะเนี่ยเริ่มทำได้เลยนะคะแต่ว่าช่วงที่เทพออกมาช่วงตรุษจีนนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่27มกราคมนะคะจนถึงวันที่12กุมภานะคะช่วงเนี้ยเนี่ยจะเป็น gap ที่เทพจีนลงมาเราสามารถทำพิธีขอพรได้ทั้งหมดเลยแล้วก็เทพไทยก็จะออกมาเหมือนกันค่ะ
ค่ะอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่พูดตอนหน้าเนี้ยค่ะบอกว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนดวงต้องบินต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอปลาย
ค่ะ เออ ค่ะก็จริงๆเรื่องของบินต่างประเทศเนี่ยจริงเพราะว่าปายอะใช้ตลอดพอเวลารู้สึกที่แบบเราเจอ drama หรืออะไรแบบเนี้ยเราก็จะบินต่างประเทศแต่ทีนี้เนี่ยมันมีเคล็ดลับอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจและทำเราได้ก็คือการที่เราขึ้นเครื่องนะคะตอนขึ้นเครื่องเนี่ยก็คือกำลังจะพ้นพื้นดินให้ขอในเรื่องของการที่เราอยากเปลี่ยนชีวิตใหม่เราอยากโละสิ่งไม่ดีออกไปส่วนตอนที่กำลังจะ landing นะคะเข้ามาที่ประเทศของเราเนี่ยก็ขอพรจาก ศาลหลักเมืองพระสยามเทวาธิราชนะคะแล้วก็พระแม่ธรณีให้ท่านช่วยคุ้มครองอย่างเงี้ยค่ะให้ดวงเราดีขึ้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่ทำให้ดวงเนี่ยเปลี่ยนได้ค่อนข้างเยอะแต่การ ข้ามน้ำข้ามทะเลเนี่ยควรจะทำประมาณ3วันขึ้นไปนะถึงจะได้ผลค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับจากหมอปลาย
ค่ะ
ล่าสุดเลยแอบเห็นไปทำศาลให้กับ
ค่ะ
วัดโปรยฝนนะคะเห็นบอกว่าหมอปลายได้สัมผัสในสิ่งที่มันเหลือเชื่อที่นั่นยังไงอะคะ
วัดโปรยฝนค่ะ ใช่ค่ะคือที่วัดโปรยฝนคือปายเป็นคนปากเสียเนาะ <chuckles> เป็นคนที่ปากเสียตั้งแต่ต้นจนจบก็ไปถ่ายน้องน้องยังอยู่เลยน้องคนที่อัดด้วยกันก็คือไปเห็นศาลศาลเขาพังมากเน่ามากแล้วก็องค์ของแม่ตะเคียนน่ะค่ะก็คือกำลังจะตกออกจากศาลปายก็ทักกับพี่ที่พาไปบอกว่าพี่เขาจะพามาถ่ายรายการผีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเห็นแต่เมรุกับเห็นกับอะไรก็ไม่รู้แล้วทีนี้พอพระอาจารย์ถามว่าหมอปลายเห็นอะไรบ้าง
ค่ะ
ผมก็บอกว่ามีแม่ตะเคียนนะแต่ทำไมแม่ตะเคียนที่เนี่ยไม่สวยเลยอะดำเชียวผมหยิกด้วยแล้วก็เหมือนแบบมันเป็นดำๆอะมากระจุกอยู่ที่คออย่างเงี้ยค่ะเหมือนผมเขามาเข้าแล้วเหมือนให้หนูหยุดพูดอะก็เลยแบบว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยว ถ้ามีจริงอะเดี๋ยวจะทำให้สวยแล้วก็เดี๋ยวจะตั้งศาลให้แล้วก็เลยมาตรงนั้นเขาก็ให้เห็นว่าเขาอะอยู่ตรงเนี้ยมานานแล้วแล้วเขาตายพรายเขาก็เลยไม่สวยก็เลยตัดสินใจว่าเออเราระดมทุนกันไปตั้งศาลตรงนั้นให้ค่ะ
ก็ถือว่าสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หมอปลายค่ะอีกเรื่องหนึ่งปีนี้ดวงดาราเป็นยังไงบ้างคะเหมือนที่ก่อนหน้านี้ที่เคยทักว่าปีนี้ดวงดาราหลายๆหลายๆท่านก็ยังน่าเป็นห่วงเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก
ในวงการบันเทิงอะไรอ็ย่างเงี้ยค่ะ
เยอะอยู่เนาะ <chuckles> มีข่าวดีเยอะค่ะแล้วก็ข่าวร้ายก็ช่วงมีนาเป็นต้นไปก็เตรียมตัว
เตรียมตัวนี่คือจะมีเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีก
ค่ะ เตรียม ตัว ใช่ค่ะ
หลังมีนา
ประมาณช่วงมีนาค่ะ
ร้ายแรงแค่ไหน
ร้ายแรงขนาดไหนจริงๆมันก็มีเรื่องของการเลิกด้วยแล้วก็มีเรื่องของคนที่อุบัติเหตุแรงๆนะคะหรือว่า มีเรื่องของการ ไปหาหมอประจำแล้วมีข่าวหลุดออกมาว่าเป็นโรคอะไร มาก่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ทำงานร่วมกันอันนี้ก็แอบน่ากลัวนิดหนึ่งแล้วก็เรื่องเตียงหักอันเนี้ยก็จะมีแบบคู่แบบเพิ่งแต่งอีกอย่างเงี้ยค่ะ จ้ะ ขอบคุณคะ
โอเคอ่ะขอถ่ายรู่ปหมอปลายหน่อย